ข้อความจากรูปภาพทำยังไงมาดูกันค่ะ เลือก Drive แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ใน Drive ของเราเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ เรามาเปิดด้วยเอกสารกันเลยค่ะ ได้ข้อความมาแล้วค่ะ ง่ายมากไม่ถึง1 นาที ด้านบนจะเป็นรูปภาพด้านล่างจะเป็นข้อความสามารถก๊อปไปวางได้เลยนะคะ สระไม่หายค่ะ สระอำยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ข้อความได้มา 100% เลยค่ะ นี่สระอำยังอยู่เลยค่ะ มีสาระความรู้ใหม่มามอบให้อีกแล้วค่ะ นี่เลยในไลน์ก็เปลี่ยนรูปภาพเป็นข้อความได้ค่ะ เราเลือกที่รูปภาพคลิกเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ทำจากคอมพิวเตอร์นะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ ตัว A ข้างบน นี่ซูมเข้าไปใกล้เลย กดเลือกตัว A นั้นเลย มาแล้วค่ะ ข้อความจะอยู่ด้านขวามือ เราสามารถ Copy ไปใช้งานได้เลยจ้าสำหรับโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ จิ้มเข้าไปในภาพเลยค่ะแล้วจะมีคำว่าตัว A มีรูปภาพเป็นตัว A จิ้มไปอีกที มา นี่ค่ะ ข้อความ เลือกทั้งหมดแล้ว Copy หรือคัดลอกไปวางได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์